สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ มีคนอยากลองของเล่นงานคุณ แต่กลับทำอะไรไม่ได้ อ่ะเรามาดูเลย มีคนอยากลองของใครอ่ะใครอยากลองของคุณ ดูเลยนะ ใครคะ ขอให้ช่วยบอกหน่อยนะคะ อยากลองของโดยการทำอะไรใส่คุณเหรอ หรือว่าเป็นใคร ดูซิว่าใบแรกจะออกมาเป็นอะไร อ่ะ วิใบนี้เหมือนอยากออกปะมา อือหือ แม่หมอบอกงี้นะ คนที่อยากลองของ คนที่อยากเล่นงานคุณ คือคนที่เคยรักคุณ คุณคนที่เคยเป็นพี่เป็นน้อง คนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกับคุณ คนที่เคยรักกันมาก่อนอะเข้าใจไหมอ่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่รักนะ อาจจะเป็นพี่น้อง หมายถึงพี่น้องที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆนะ หมายถึงเป็นเพื่อนอะแต่ว่าเป็นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเงี้ย คนที่เคยให้คำความปรึกเพื่อนก็ได้อย่างเงี้ย ให้ความปรึกษา ให้การปรึกษา ให้คำปรึกษาเออไม่หมอพูดผิดแหมให้คำปรึกษากันมาก่อน เคยรักกันมาก่อน เคยเอ็นดูกัน เคยเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อน คนคนนี้แหละ คนคนนี้แหละบอกเลย เป็นนึกเอานะใคร ออกมาใบแรกเลยเนี่ย ไว้ใจไม่ได้นะคนเนี้ย ไม่ได้หวังดีนะ ถ้าคุณอายุน้อย คนคนนั้นก็อายุมากกว่าคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุแล้ว คนคนนั้นก็เป็นเด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณ คนคนนี้แหละ ที่อยากเล่นงานคุณ แต่ทำอะไรคุณไม่ได้จ้ะ เพราะอะไร อ่ะ เรามาดูต่อ แม่หมอขอใบนี้ โอ้โห เพราะอะไรเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ขอวางไปทีดีก่อน เพราะแม่หมอจะเปิดให้เต็มนี้ ขอปิดก่อน จะเห็นอะไรไหม อ่ะ เดี๋ยว เล็กไป อ่ะ คนคนนี้ คนคนนี้นะ เขาเป็นเขาเป็นผู้ชาย เขาเป็นผู้ชายที่หล่อ คนคนนี้ถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาก็เป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่ผอมหุ่นดี หน้าตาดี บางคนหน้าตาดีด้วย เด็ก ถ้าคุณแก่เขาก็เด็กกว่าคุณอะหรือถ้าคุณแก่กว่าเขา แต่เขาอายุแก่กว่าคุณ แต่เขาหน้าเด็ก นี่ก็ได้ อ่า แล้วแม่หมอบอกเลยว่า ที่เขาอยากเล่นงานคุณเพราะอะไร เพราะเขาอิจฉาคุณ อิจฉาในความเก่งของคุณ ในความที่ดูมีออร่าของคุณ คนคนนี้นะ อืม เขาอยากลองของ เพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ มันโดดเด่นเกินหน้าเกินตาเขา มีความเด่นกว่าตัวเขา คนคนนี้ ถ้าเขามีอายุไล่เลี่ยกับคุณ เขาก็ดูเด็กกว่าคุณ คนคนนี้ เขาดูสวยกว่าคุณน่ะ เขาดูดูดีกว่าคุณน่ะ ถ้าเขาไม่สวยเขาก็ดูดีกว่าคุณ เขาแต่งตัวดีอย่างนี้ได้ อืม คนคนนี้นะ คิดจะทำไม่ดีกับคุณยังไงเนี่ยเรามาดู อันนี้บอกเหมือนบอกตัวตนเขาออกมาก่อนเลยนะว่าเป็นใคร ว้ายเดี๋ยวดิ เอาอย่าแม่หมอมีปัญหากับไพ่ตลอดเลยอ่ะต่อ ต่อนะคะ ก่อน สับยากไพ่อันนี้ อ่ะ ขอใบนี้ น่ะ เห็นไหม นี่ อยากเอาชนะคุณ เห็นคุณเก่งกว่า อยากเอาชนะคุณ หรือมีความโกรธคุณ คุณอาจจะไปทำอะไรให้เขาโกรธ หรือคุณเด่นกว่าเขา เขาเลยหมั่นไส้คุณ เขาเลยไม่ชอบคุณ เขาเลยอยากลองของ อยากเล่นงานคุณ อยากเอาชนะ เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองสูง คนคนนี้ มั่นใจในตัวเองสูง คิดว่าตัวเองถูก คิดว่าสิ่งที่ทำกับคุณเนี่ย สิ่งที่อยากจะลองของคุณ อยากจะเล่นงานคุณเนี่ย คิดว่าถูกแล้ว เพราะคุณเคยทำกับเขาประมาณนี้ คนคนเนี้ย อืม เป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นคนที่เคยเอ็นดูกัน เคย เคยรักกันมาก่อน ลองไปคิดเอานะ เออ อ่ะต่อ มีอะไรอีกจ๊ะ จะมาบอกไหมว่าเขาจะทำอะไรใส่คุณปะ ดูสิ มีอะไรปะ สับยากไป อุ๊ย ใบนี้ ใบนี้ อือหือ อ่ะ แม่หมอบอกงี้เลยนะ คนคนนี้นะ เขารอ เขาคิดว่าที่คุณทำกับเขาเนี่ย แม่หมอไม่รู้หรอกว่าคุณไปทำอะไรกับเขา มันอาจจะเป็นคำพูดคุณ แต่จริงๆอ่ะ คุณพูดเพราะเขาทำกับคุณก่อนหรือเปล่า อันนี้แม่หมอไม่รู้ แต่คนคนนี้เขารอเลย รอวันที่คุณแบบ เป็น เป็นวันของเขาอะ รอวันที่คุณไม่มีอะไร ตัว รอวันที่คุณป่วย รอวันที่คุณไม่เหลือใคร รอวันที่คุณอยู่คนเดียว เขาอยากให้คุณเป็นแบบนี้เลย ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่ลูกหรือหลาน หรือแฟนหรือเพื่อนที่จะมาดูแลคุณ เขารอเลย แล้วเขารอกรรมตามสนองคุณ เขาคิดว่าคุณมีกรรม พูดง่ายๆ เขารอให้คุณแบบเจ็บป่วย แม่หมอมองนะ คนคนนี้นะ ทำอะไรไม่ดีใส่คุณด้วย เดี๋ยวต้องมาดูต่อว่าเขาได้ทำอะไรไม่ดีใส่คุณไหม อยู่ดีๆเป็นไพ่อีตัวเหมือนคุณไปหาหมอเนี่ย ไม่แน่นะ คนคนนี้เขาอาจจะทำอะไรไม่ดีใส่คุณก็ได้นะ เออ หรือถ้าทำไม่ ถ้าเขาไม่ได้ทำ เขาก็อยากให้คุณป่วย อยากให้คุณไม่เหลือใคร อยู่คนเดียวเนี่ย ไปโรงพยาบาลยังต้องไปคนเดียวเลย คุณดูแล้วกัน อ่ะต่อนะ อืม เขา เขาเกลียดคุณขนาดนั้นเลยเหรอ ขอใบนี้นะ เห็นปะ อืม คนคนนี้นะ แอบทำข้างหลังคุณด้วย แบบนี้เลย ต่อหน้าอย่าง ลับหลังอย่าง ต่อหน้าเนี่ย ทำเป็นแบบคิดดีกับคุณน่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอจะขออีกใบหนึ่งเนาะ จะได้พูดเยอะๆหน่อย มันจะมองเห็นไหม อืม ต่อหน้าเนี่ย เขาจะทำเป็นดีกับคุณ เขา เขาจะไม่ทำอะไรให้คุณรู้อะว่าเขาเป็นคนทำ ต่อหน้าจะพูดดีพูดหวาน เป็นห่วง ทำเป็นห่วง แต่ลับหลังไม่ใช่นะ รังแกคุณอยู่ข้างหลังนะ ขึ้นกับอันนี้ด้วยบอกเลย หมายเลขเก้าด้วย เขาร้องแล้ว เขาเนี่ยอิจฉาคุณถึงขนาดแบบไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย คนคนเนี้ย เขาคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างเขาอะ แต่จริงๆไม่ใช่นะจ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ เพราะเขาทำลับหลังคุณ เขาให้ร้ายคุณข้างหลัง เขาทำไม่ดีกับคุณข้างหลัง ทุกอย่างเลย อะไรที่แบบ เอาคุณไปว่าร้าย เอาคุณไปนินทา เอาคุณไปใส่สีเติมไข่อย่างนี้ก็มี ในบางคนเจอแบบนี้ อืม คนคนเนี้ย ไม่ได้รักคุณนะ เคยรักแต่ปัจจุบันเกลียด พูดแค่นี้เลย คนคนนี้เป็นคนที่มั่นใจตัวเองด้วย คิดว่าตัวเองก็เป็นคนที่แน่คนหนึ่ง มีบุญเหมือนกันอะไรประมาณนี้ คิดว่าตัวเองก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เหมือนคิดไปเองอะ แม่หมอบอกเลย อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอขยับหน่อย ขออีกใบหนึ่งนะ อ่ะ ต่อ ยังไงคะ มันจะเห็นไหม ถ้ามันไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อ่ะ ขอใบนี้นะ เห็นปะ คนคนนี้เขาเคยเป็นเพื่อนกับคุณมาก่อน เป็นคนที่เคยอยู่กลุ่มเดียวกัน เป็นคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ในบางคนไม่ได้คนเดียวนะ มี มีหลายคนด้วยที่คิดไม่ดีกับคุณนะ อืม เป็นเพื่อนคุณน่ะ คนที่คุณเคยคิดว่าเขาเป็นเพื่อนน่ะ เขาไม่ได้ ไม่ได้รักคุณอย่างที่เขาทำนะ อย่างที่เขาแสดงออกข้างหน้า ทำเป็นทีแบบรักมาจับเนี่ย อย่างเงี้ย เฮฮาไปกันด้วยกับคุณเนี่ย แต่ไม่นะจ๊ะ ข้างหลังเนี่ย ลับหลังคุณเนี่ย คุณไม่เห็นน่ะ ใส่ร้ายคุณนินทาคุณด่าคุณสารพัดเลยนะ ว่าคุณแบบเสียเสียหายหายเยอะมาก ถ้าบางคนมีแฟนพูดถึงเรื่องแฟนคุณด้วย เพราะมันมีไพ่อันนี้ ต่อนะ คนคนนี้นะ บอกเลยว่าไว้ใจไม่ได้ หน้ายิ้มยิ้มเนี่ย หน้ายิ้มยิ้มเนี่ย อันนั้นมันคือข้างหน้าเขานะ ข้างหลังเขาเนี่ย นี่ ดึงคุณแล้วจ้ะ แกล้งคุณเนี่ย รอกันแกล้งคุณรอเนี่ย รอเล่นงานคุณอยู่เนี่ย เหมือนหัวเรื่องเลย อยากลองของ อยากเล่นงานคุณเนี่ย แต่ทำอะไรคุณไม่ได้นะจ๊ะ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลนะ บอกเลย อ่ะ ต่อ มีอะไรอีกจ๊ะ คุณดูนะ ใบแรกนะ นี่ มี มีผู้ใหญ่อยู่ข้างหลังพายเรือ บ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นหมดนะ เขาทำอะไรกับคุณน่ะ อืม บ่งบอกมีคนเห็นนะ มีผู้ใหญ่เห็นนะ ประมาณอย่างนั้นน่ะ เข้าใจป่ะ อ่ะ ต่อ อ่ะ ขอใบนี้ มันโผล่มานะ ขอใบนี้นะ อืม นี่ ตอนเนี้ยเขาไม่ได้มีความสุขเลย คนคนเนี้ย ไม่มีความสุขสักนิด ไม่มีความสุขเหมือนอมทุกข์เลย คนคนนี้นะ อมทุกข์ เป็นทุกข์อยู่ในใจ เป็นทุกข์อยู่ในจิตในใจเขา ภายนอกเนี่ย ยิ้มแย้มแต่ข้างในเนี่ย ทุกข์อะทุกข์หนักเลย เหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบอะ คนคนนี้ อะไรที่เขาทำต่อหน้าคุณเนี่ย คุณคุณเห็นข้างหน้าใช่ไหม สิ่งที่ปิดไม่ได้ที่สุดคือ เวลาเขาเผลอๆคุณลองสังเกตดิไม่รู้ว่าคุณจะได้อยู่ในชีวิตเขาหรือเปล่านะแม่หมอมองบางคนยังยังได้อยู่กับคนคนนี้อยู่นะเพราะมันมีไพ่อันนี้ขึ้นมา แต่คนคนนี้เขาทำลับหลังคุณบางคนอาจจะไม่รู้ด้วย มันมีหลายคนเนี่ยให้ทำกับคุณเนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะมันมีสามคนเนี่ยยังต่ำเลยเนี่ย หนึ่งถึงสามคนน่ะมันแล้วแต่คนนะเป็นพลังงานรวม คุณไม่รู้บางคนคุณไม่รู้ด้วยว่าเขาไม่ชอบคุณ นั่นแหละเขาไม่ได้มีความสุขเขาอมทุกข์มากตอนเนี้ยเขาเจ็บปวดเลยถ้าพูดถ้าขึ้นกับหมายเลขเจ็ดแม่หมอมองงี้นะ เขาเจ็บปวดกับเรื่องความรักด้วยคนคนนี้เขามีปัญหาเรื่องความรัก อาจจะเป็นเรื่องความรักในในครอบครัวเขาก็ได้หรือเป็นแฟนเขาก็ได้เพราะอันนี้มันสื่อถึงแฟนหรือเป็น ครอบครัวเขาก็ได้พี่น้องอ่ะเขาอาจจะมีปัญหากับพี่กับน้องเขาเนี่ย กับแม่ก็ได้กับผู้ใหญ่ เป็นทุกข์เลย บอกเลยว่าเป็นทุกข์ อืม ภายนอกกับกับข้างในเขานี่โอ้โห ข้างในนี่เป็นเหมือนไฟจุดจุดอยู่ในในในอกเขาแล้วอะไฟแบบ ไฟที่แบบ ไม่มีความสุขอะ อืมนี่นะขออันนี้นะ เห็นปะโอ้โหจริงๆด้วยเห็นไหมเห็นไหมดู คนคนนี้มีปัญหาความรัก ถ้าถ้าเขามีคนรักนะเขาก็มีปัญหากับคนรักคนรักของเขา มีรักใหม่ ไปเจอคนใหม่ ทำกับเขาทำให้เห็นด้วยคนคนนี้นะ คนคนนี้นะเขามีปัญหาเรื่องนี้เลย อมทุกข์กับเรื่องความรัก รักเขามาก แต่คนที่เขารักอ่ะ กลับเห็นเขาเป็นแค่ของเล่นอ่ะ อืมกลับเห็นเขาแค่ของเล่นแล้ว แล้วไปชอบคนอื่นเยอะด้วยนะคนคนนี้ดูดิมีเข็มตั้งกี่กี่อันหนึ่งสาม คนคนแฟนของเขาไปมีแฟนอีกไปมีไปแอบคบคนอื่นอีกสองถึงสามคน บอกเลยคนคนนี้ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขกับชีวิตในตอนนี้เลย รู้สึกเหมือนแบบอยากจะหนีออกจากโลกนี้ไปแล้ว แต่บางคนถึงขนาดแบบคิดอยากจะตายเลยด้วยซ้ำนะแม่หมอมองนะคนคนนั้นนะคนที่เขา คิดอยากจะลองของคุณนะ คนที่เขาอยากจะเล่นงานคุณนะคนคนนั้นแหละ จมทุกข์เลยจ้าเจ็บปวดถ้าไม่เจ็บกับความรักก็โดนเพื่อนเหมือนกันเนี่ยโดนเพื่อนทำไม่ดีใส่เนี่ย คิดกับคุณยังไงก็เจออย่างนั้นนะประมาณอย่างเงี้ย อ่ะต่อนะขอใบนี้ เห็นปะ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วตอนนี้คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะไปแยกไหนเห็นไหมมีสองแยกเนี่ย เลือกไม่ถูก กลัวเลือกผิด คิดแล้วคิดอีกคิดหลายตลบมาก จะกลับมาหาคุณอันนี้แม่หมอมองนะเพราะมันขึ้นอันนี้ อยากจะกลับมาหาคุณแต่ ก็ก็รู้สึก แบบอิจฉาคุณอะมีความรู้สึกยังมีความโกรธคุณยังมีความรู้สึกอิจฉาคุณอยู่ แม่หมอมองนะชีวิตคุณดีกว่าเขา เขาเลือกเนี่ย ถ้าเขาไปเลือกแฟนของเขาเขาก็ไม่ไม่ไม่มีความสุขสมมติเขามีแฟนนะถ้าเขาไปเลือกคนนั้นเขาก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าเขาเลือกคุณเขาเลือกกลับมาหาคุณมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณ เขาก็กลัวว่า มันจะเหมือนเหมือนเขาเกลียดคุณไปแล้วอะเหมือนเขาเขาไม่ไว้ใจคุณแล้ว เหมือนเขา รู้ว่าคุณเคยโกรธเขาเขาก็ไม่ไว้ใจคุณกลัวว่าคุณจะมาทำลายเขาอย่างเงี้ยเพราะเขาเกลียดคุณอะ อืม แต่ว่าใจหนึ่งก็อยากจะกลับมา กลับมาเพราะไม่รู้จะกลับมาทำไมหรอก แต่ใจหนึ่งอยากกลับมา แต่ใจหนึ่งก็ เลือกไม่ถูกตอนเนี้ย สับสนกับชีวิตตัวเองมาก ไปไม่เป็นเลยนะคนเนี้ยบอกเลย ถึงกับไปไม่เป็น แล้วแม่หมอมองเขาจะเลือกผิดด้วย มันเป็นความรู้สึกขึ้นมานะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาจะเลือกผิด ตอนนี้เขาก็ยังเลือกผิดอยู่ อ่ะ อันนี้แม่หมอมองงี้ จริงๆไพ่อันนี้เป็นไพ่ดี เขาอะเป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกันนะ เป็นคนที่ แต่ความที่เขาเกลียดคุณเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาเป็นคนดีอะเขาอาจจะดีกับคนอื่นไง แต่เขาไม่ได้ดีกับคุณเพราะเขาเคยทะเลาะกับคุณอะ คุณกับเขาเคยทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้อะแต่มันทำให้ให้มันเหมือน เป็นแผลในใจของเขาอะแล้วเขาก็กลายเป็นคนไม่ชอบคุณไปเลยอะแล้วจริงๆตัวเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่ คือเขามีหมดเนี่ยคุณสังเกตไหม มีทั้งผึ้ง มีทั้งนก มีทั้งปลา มีทั้งงู มันบ่งบอกว่าตัวเขาเป็นหมด แล้วก็แม่หมอมองเห็นนะเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเหมือนกัน แต่เขาแค่ไม่ชอบคุณอะ เขาแค่อยากเอาชนะคุณอะเขาแค่อยากเห็นคุณแพ้เขาอะประมาณอย่างนั้น แค่คำนี้คำเดียวเลย อยากเอาชนะ แต่จริงๆเป็นคนที่จิตใจดีนะ อืม แต่สู้คุณไม่ได้หรอก บอกเลย คนคนเนี้ยอ่ะต่อ มีอะไรอีก มีอะไรอีกนะ เนี่ย ทำอะไรคุณได้ทำไม่ได้จ้ะ ทำอะไรคุณไม่ได้นะ อ่ะ ขอใบนี้นะ อืม เห็นปะ ตอนนี้พยายามนะ ตัวเขานะ พยายามนิ่ง พยายามนิ่ง มันเปรียบได้อย่างนี้เลยนะ ตัวเขาอะเป็นคนที่คิดดีก็จริง แต่เวลาเขาเจอคุณว่ามันขึ้นกับหมายเลขนี้นะ เห็นไหม ขึ้นเดียวกันเลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว เห็นไหม นี่เลขเก้า นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองอยู่ เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะทำอะไรไม่ได้ เพราะ เขาอะเป็นคนที่จิตใจดีก็จริง แต่เขาทำร้ายคุณอะคุณเข้าใจไหม เขาว่าร้ายคุณ เขาคิดไม่ดีกับคุณอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็เห็น แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็เห็น เขาทำเป็นนิ่งทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรอะแต่เขาคิดไม่ดีอะคุณเข้าใจไหม เขาคิดไม่ดีกับคุณอะ ภายนอกเขาเนี่ย ทำเป็นนิ่งทำเป็นเหมือนไม่ได้คิดอะไรกับคุณทำเป็นรักคุณทำเป็นไม่มีอะไรทำเป็นเป็นเป็นคนดีเนี่ย แต่จริงๆเขามีอันเนี้ยซ่อนเอาไว้อะ ทำทีเป็นเหมือนใจดีใจใจเย็นๆแต่จริงๆไม่ใช่จ้ะ ประมาณนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเห็นนะ ดูอยู่ แต่ถามว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งไหม เขาเป็นคนดีคนเนี้ย คุณน่าจะรู้ เพราะแม่หมอพูดเนี่ย คุณ คุณคิดถึงคนนั้น คุณน่าจะรู้ว่าคนคนนั้น เพราะ เพราะคนคนนั้นเขาเคยสนิทกับคุณ คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนดีไหม แต่เขามีข้อเสียเยอะกว่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งเลย เขาอยากเอาชนะคุณ เขาคิดว่าเขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ประมาณอย่างนี้ เขาคิดว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ไม่น้อยไปกว่าคุณ เขาพูดอย่างนี้ มันเป็นความรู้สึกนะ ที่แม่หมอบอก อ่ะต่อ ต่อนะ แล้วมีอะไรอีก อ่ะ ดูต่อนะคะ ขอใบนี้นะ วิ ใบไหน ใบไหน ใบนี้สิ อืม นี่ เห็นปะ ตอนนี้เขา คุณดูดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองอยู่อ่ะ เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้หมดเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้ มองเขาอยู่ เขาเนี่ยเอาเรื่องคุณไปปรึกษาใครด้วยที่ ทรงพลัง อันนี้เปรียบเสมือนทหารเนาะ เขาเอา เอา เอาคุณนะไปปรึกษาคนที่ ที่เหมือนจะมี power หน่อย ดูแล้วน่าเชื่อถืออะไรเงี้ย เขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษากับคนคนนี้ด้วย อืม แล้วเขาคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณ หรือพูดอย่างนี้ก็ได้ เขาเอาดวง เอาคุณเนี่ยไปดูดวงด้วย เปรียบเสมือนเนี่ย เพราะอันนี้เป็น เป็นคนที่เป็นทหารนะ เพราะทหารก็มี power นิดนึงเนาะ เปรียบเสมือนพวกแม่หมอแม่พ่อหมอได้เหมือนกัน เขาเอาดวงคุณไป ไปดูด้วย ไปให้ดูว่าจริงๆแล้วคุณดีไหม แต่ว่ามัน มันมีข้อเสียอย่างที่แม่หมอบอก คุณกับเขาเคยทะเลาะอะไรกันสักอย่าง แล้วมันเหมือนมัน เหมือนเชือกมันขาดไปแล้วอะ เอามาต่อใหม่มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะ เหมือนไม่ไว้ใจกันไปแล้วอะ อืม เหมือนเขาไม่ไว้ใจคุณด้วย ถามว่าเขามีความรักคุณไหม มีแต่แค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ความอิจฉาเขามันเยอะกว่า ความที่เขาโกรธคุณมันเยอะกว่า คนคนเนี้ย อ้าย อีกแล้ว นี่แม่หมอมีปัญหา แป๊บนึง อ่ะ อีกสองใบนะ อีกสองใบมีอะไรอีก อยากเล่นงานคุณ นี่ เอาไปปรึกษาคนที่ดูมี power หน่อย ดูมีพลัง แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองอยู่นะ เขาทำอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นหมดนะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมองอยู่ เผลอๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากับคุณอาจจะเป็นองค์เดียวกันก็ได้ อ่ะ ต่อ ใบนี้นะ อืม เขาเห็นคุณประสบความสำเร็จ แม่หมอบอกเลย เขาอิจฉาคุณในเรื่องนี้ด้วย ความประสบ เอ้ย การประสบความสำเร็จของคุณ แม่หมอไม่รู้คุณประสบความสำเร็จอะไร บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในการเรียน บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือการงานคุณมันก้าวหน้ากว่าเขา คนคนนี้เขาอิจฉาคุณเรื่องนี้ด้วย คุณเป็นคนที่เก่งขยัน ถ้าคุณไม่ขยันคุณจะจบไม่ได้ นั่นแหละ เขาอิจฉาคุณเรื่องนี้ เขาอยากเล่นงานคุณเนี่ย เขาทำอะไรคุณไม่ได้เลย คุณมีอะไรดีกว่าเขาเยอะ แต่เขาเหมือนเขาคิดว่าเขาก็มีดี แต่เขาเหมือนเขามองแค่มองตัวเองอะว่าเขามีดีอะไรเงี้ย อืม เขาอยากจะประสบความสำเร็จแบบคุณอะแต่เขายังยังไปไหนไม่ได้ ยังไปปรึกษาใครอยู่เลยเนี่ย ปรึกษาผู้รู้ อืม ผู้ที่เขานับถือ ไม่รู้ใครนะ หรือเขาอาจจะปรึกษาแฟนเขาก็ได้นะ เพราะอันนี้เป็นผู้หญิงยืนกับผู้ชาย ถ้าสมมติเขามีแฟนนะ เพราะว่าเราอ่านมาเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วแหละ แต่แฟนเขาไม่ดีกับเขาทำไม่ดีกับเขาเนี่ย คนคนเนี้ย ไม่ได้มีความสุขเหมือนข้างหน้าที่เขาแสดงนะ บอกเลยอ่ะต่อ ต่อขอใบนี้ อืม เห็นไหม นี่แม่หมอจะบอก ถ้าคนคนนี้ยังอยู่ในชีวิตคุณนะ คนคนนี้เขาคิดว่าเขาอะมีดีกว่าคุณ แล้วเขาก็มองว่าคุณร่ำรวยด้วยตอนเนี้ย เขามองว่าหน้าที่การงานที่คุณประสบความสำเร็จตอนนี้คุณแบบ มันเจริญกว่าเขา แล้วมันคุณก็มีเงินมากกว่าเขา คุณดูร่ำรวย แต่คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีเหมือนกันนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มี เป็นคนที่มีแล้วคิด คิดนะแม่หมอบอกถ้าเขาอยู่ในชีวิตคุณนะเขาคิดทำอะไรบางอย่าง เหมือนยื่นเค้กให้คุณเนี่ยไพ่ใบนี้มันเหมือนกันตักก้อนเค้กให้เนาะทำเหมือนข้างหน้าอย่างที่แม่หมอบอก หน้าเนี่ยทำเป็นยิ้มให้เค้กแต่ลับหลังไม่ใช่นะเขาคิดหาวิธีทำร้ายคุณแม่หมอบอกเลยว่าคนคนนี้เขาคิดหาวิธีทำร้ายคุณแต่ถามว่าทำคุณได้ไหมทำไม่ได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาแม่หมอเห็นกี่ใบเมื่อกี้หนึ่งสองสามใบ คุณดูนะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสามใบ ออกมา ออกมาดูเขาเนี่ยมีหนึ่งสองสามออกมาดูคือผู้ใหญ่หรือคนที่เขารู้ชีวิตคุณกับเขา หมายถึงชีวิตคุณกับคนที่คุณทะเลาะด้วย คนคนนั้นอะดูอยู่ บอกเลยว่าคนคนนี้นะเขาคิดไม่ดีกับคุณแบบ อย่างที่บอกอยากเล่นงานคุณ ไปปรึกษาแล้ว ไม่รู้ปรึกษาใคร แต่ไปปรึกษาผู้รู้แล้วอะผู้ที่แบบดูเก่งอะอืม ดูมี power อะเพราะคนนี้เป็นทหารเนาะอืม พวกแม่หมอพ่อหมอก็ได้เหมือนกันนะ มี power เออชี้นำทางด้วย ไปปรึกษาคนที่ชี้นำทางเขาเห็นไหมน่าเอาเอาคุณไปปรึกษาเลยจ้ะอาจจะไปปรึกษาเพื่อน แล้วเพื่อนก็บอกว่า เออทำทีเป็นเข้าไปดีๆกับเขาสิไปทำเป็นเหมือนยื่นเค้กให้เขาสิแต่แฝงไปด้วยอะไรล่ะ คุณดูที่ตักเค้กดิ ปักคุณได้เหมือนกันนะ อ่าทำทีเป็นยิ้มให้เนี่ย คิดอะไรหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้นะ บอกเลยแต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะแม่หมอบอกเลย เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณเหมือนกัน อืมเพราะไพ่มันขึ้นมาเนี่ย มันอ่านได้ทั้งของคุณและของเขา อืม บอกเลยว่า คนคนนี้จริง ๆ อ่ะเขาก็เป็นคนที่มีความรู้เหมือนกันนะ เป็นคนที่ฉลาดเหมือนกัน เป็นคนที่ร่ำรวยเหมือนคุณนั่นแหละ แต่มีความอิจฉาและริษยาคุณ อิจฉาที่คุณดีกว่าเขาไปหนึ่ง แค่หนึ่งเนี่ยเขาไม่พอใจแล้ว เขาอยากชนะคุณ อยากเอาชนะคุณ ประมาณนั้น อ่ะ นี่ก็จบแล้วเนาะ มีคนอยากลองของคนนั้นแหละ คนที่คุณนึกถึง อ่ะ แต่ทำอะไรคุณไม่ได้นะจ๊ะบอกเลย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ